สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มารับชม <coughs> วันนี้เรามาอยู่กับ SANY นะครับหนึ่งสามห้า ซี นะครับ เอส วาย หนึ่งสามห้า อันนี้เป็นงานยกร่องนะครับของโครงการ ก็มีทั้งหมด สอง สองแปลงนะอ่ะสองที่นะสองเจ้าของ ฝั่งนู้นก็ทำเสร็จแล้วนะครับอ่ะ เดินข้ามไปไม่ได้นะครับแกยกเป็นร่องหมดแล้ว ย้อนแสงหน่อยนะฝั่งนู้น สัญญาทั้งหมดก็สี่สิบห้าวันนะครับอ่ะทั้งหมดเยอะอยู่เหมือนกันประมาณ สิบกว่าไร่ได้นะครับ เกือบยี่สิบนะประมาณนั้นนะลืมถามเมื่อกี้เจ้าของอ่าโชเฟอร์นะครับ ก็ รัฐ เขาให้ครับ เวลาสี่สิบห้าวันนะครับในการทำ อันนี้ก็สเปคก็ กว้างสามนะครับอ่ะที่ขุดอยู่ตอนนี้ ไอ้ก็นี่ก็ข้างเกาะกลางก็แล้วแต่นะครับอ่ะอยากได้เท่าไหร่ อยู่ที่เจ้าของแปลงครับอ่ะ อยากได้กว้างอยากได้ อ่า เล็กขนาดไหนนะครับอ่ะ อยู่ที่การปลูกนะครับอ่าแล้วแต่ละคนจะปลูกไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็น่าจะใส่พวก ปาล์มน้ำมันนะครับ ไม่รู้แกจะใส่มะพร้าวหรือเปล่าเห็นปลูกมะพร้าวอยู่แล้วนะครับ ส่วนใหญ่แถวนี้ก็เป็นมะพร้าวกับปาล์มนะถ้าปลูกนะครับฝั่งนู้น อืมที่เขาปลูกแล้วนะครับ เดี๋ยวพาชมฝั่งนี้นะครับอ่าแกเพิ่งทำมาวันนี้ อันนี้จะกว้างหน่อยนะครับประมาณแปดเมตรได้นะครับ แต่เน้นที่อ่าขุดนะครับต้องกว้างสามเมตรนะครับ โอ้น้ำยังติดอยู่นะครับ อาจจะไม่แห้งนะครับตรงนี้ ขนาดอากาศร้อนแล้วนะครับ อืมนี่ครับยังไม่แห้งเลยนะครับต้องวิทน้ำนะครับอ่า ถ้าจะทำการจับปลานะครับอืมปลาเยอะอยู่เหมือนกันครับ อืมอืมอืม ไม่รู้ออกซิเจนไม่พอหรือเปล่านะครับเห็นปลาขึ้นมา พื้นน้ำ อืม อันนี้เจ้าของก็นี่ก็เป็นพื้นเดียวกันนะกับแปลงที่แกขุดฝั่งนี้นะอ่าพอดีว่าแกบริจาคทางให้นะตรงกลางนี้ก็เสียตรงนี้ไปนะครับ ก็เลยต้องทำแบบข้างฝั่งนี้ก็มาฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็จะเรียบ อ่าเป็นร่องไปฝั่งนู้นนะครับหน้า ฝั่งนู้นฝั่งนี้ก็ ร่องก็จะตรงเหมือนทางไปเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะไปชมใกล้กับตัวรถนิดนึงนะครับอ่ะดูฝีมือการขับนะครับ อันนี้ก็ แกเท่าแก่แกรับงานของ รัฐมานะครับ ก็ทำมาเกือบสองสามปีได้แล้วนะครับโครงการนี้ ตั้งแต่ซื้อแมคโครมาเลยนะครับ เขาเล่นว่าวกันอยู่นะครับช่วงนี้ อ่ะเดี๋ยวผมซูมเข้าไปนะอ่ะเดินไปไม่ได้นะติดรองเท้าเลย อืม อันนี้ก็ค่าแปลงก็ตกประมาณไม่รู้อะของ ของรัฐนะครับ อ่า ก็ตกประมาณไร่ละ หกพันห้าร้อย หรือเปล่านะครับ ของโครงการก็จะถูกหน่อยนะครับ แต่ว่าเราได้แบบ งานเยอะๆนะครับ อ่า แล้วก็ค่อยบวกไปนะครับ กำไรนิดๆหน่อยๆนะครับ โอ้ บุ้งกี๋นี่หลวมเลยนะครับ เล่นกับโคลนน้ำนะครับ อืม นี่แกเพิ่งทำมาใหม่แล้วนะครับ อืม ของแกงเลยลั่นอีกแล้วแล้ว อืม ขับยากเลยนะครับ แกบอกแบบนี้ เจ็บคอ ไม่ได้เลยนะครับ มี มีเบี้ยวนิดๆหน่อยๆนะครับ อ่า เพราะว่าบุ้งกีแก ยึกยักมันอยู่นะครับ แกจะทำช้าหน่อยนะครับ อ่า แต่ว่าเน้นแบบให้เรียบร้อยเลยนะครับ ไม่อยากมาแก้แบบทีหลังนะครับ เสียเวลานะครับ เสียค่าน้ำมันอีกต่างหาก อันที่ได้น้อยอยู่แล้วนะครับ อ่า ต่อไร่นี่ก็คงไม่ได้เลยนะครับ ถ้ามา ถ้าต้องมาแก้นะครับ โอ้ ถ้ามีโดรนนี่สวยเลยนะครับ ถ่ายการยกร่องแบบนี้นะครับ ได้ดูมุมสูงหลากหลายนะครับ ได้เลยนะครับ วาสนาไม่มีนะครับ เพจเก่าโดนแฮ็กไปนะครับ เออ ผมหวังจากเงินของเพจ Facebook นะครับ มาซื้อโดรนนะครับ เอาไว้ถ่ายมุมสูง นี่ก็ต้องทำเพจใหม่นะครับ อ่า ช่วยไปกันกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นชื่อแล้วก็ตัวหน้าเพจให้นะครับ อ่ะ จากข้างหน้านะครับ อ่า ไว้ติดตามกันด้วยนะครับ ที่ขึ้นไว้ อืม ไม่ก็ใต้ คอมเมนต์นะมีลิงก์อ่าใต้คลิปนะมีลิงก์กดตรงนั้นไปเลยนะครับ พาทัวร์แล้วนะครับนิดนึง โอเค ฝากไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาถ่ายให้ชมกันใหม่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ